ไหม
อืมแล้วมุมนี้จะชัดเพราะว่าเมื่อกี้มันย้อนแสง อันนี้
ไข่ดาวไข่ดาว อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
น้ำพริกนี่อร่อยมากเลย
อืม
อืม อร่อย
อืม
แซ่บ
ผักดอง
เปิดมามากินนะ
มันกรุบกรุบอ่ะ
อืม ยอดอ่อนเลย บอกมันอร่อยกว่านี้เนาะ
อืม
พืชผักโบราณบ้านเรา เริ่มแตกแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาไปดูต้นมัน
อืม ผักไว้ก่อนเลย
เด็กน้อยทุกวันนี้
ไม่รู้จัก
รู้จักเปล่า
20 ปีแล้วเนี่ย
อืม
ยายให้มาเกิด ถ้าปลูกตามบ้านตามท้องไร่ท้องนาแต่ปอนนี้มีดอกแล้ว โอ้ยน้ำพริกนี่อร่อยเดี๋ยววันหลังจะหาสูตรทำกินเอง
กล้วยกล้วย โคตรฟิน
อร่อยจังหู้ เอออันนี้แซ่บอีหลี
อืม เอาอีกเหรอ
ต้องกินมืออะไร ลูกกินก็เคี้ยวให้ไหม อืมอร่อยแท้เนี่ย
อืมแล้วก็ผักนี่เหรอ
เสียดายข้าวมันแข็ง เสียดายข้าวแข็งไปหน่อย
อร่อย
มาขายเห็นกับมือสิ
อืม
มาขายเห็นกับมือแม่นี่ เนี่ย รู้จักไหมนี่กินข้าวกับมือต้องอย่างนี้นี่ อืมอืม อืม
เนาะ
อืม
ดีมีเมียป้อน
<laughs> กลัวเปื้อนมือ
ไข่ดาว เข้าไป
<laughs> กินมือแล้วก็ทำอย่างนี้ใส่ปากนี่นี่นิ้วนี่นี่มีวิธีการกินเนอะ แล้วก็อย่างนี้ ดูดู นิ้วโป้งปึ๊บนี่ <laughs> เคยกินไหม
อืม
หมดแล้ว เหลืออีกกระปุก
เกลี้ยง น้ำพริกอะไรอ่านให้เขาเลยอร่อยมากเลยแนะนำ
ให้เครดิตใช่ไหม
น้ำพริกอะไรอะ
น้ำพริกแมงดา อะไรอ่ะ
อร่อยอ่ะ
สวนพริก
ซื้อมากินนะไหน
สวนพริก
ส่วนพริก สุดเผ็ดจัดจ้าน
อืม
แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะอร่อย
อร่อยอ่ะ
89 บาท อยู่บิ๊กซี
89 บาท โคตรแซ่บ
แซ่บ แต่แซ่บจริง
แซ่บจริง
confirm
<coughs> ไม่ได้สปอนเซอร์หรอก ขายให้เฉย มันแซ่บ
อืม
อยากทอดหน่อย
อืม
อยากทอดหน่อย
ยังไม่เค็มนะ
นิดนึง อยากไป พอ นี่แหละ
เคยกินแต่เด็ก
ของแซ่บ
กินแต่เด็กใช่ไหม
เนี่ย
ยี่ห้อสวนพริก เดี๋ยวต้องหาสูตรแล้ว อร่อย
กินอะไรก็กินไป
ปลาทูตัวหนึ่งกินไม่หมด เจอตัวผู้หรือตัวเมียปลาทูไม่แข็งแข็ง
มันมีตัวผู้ตัวเมียแข็งด้วยเหรอ
เออถ้าตัวเมียเนื้อมันจะแข็งแข็ง
ข้าง
อืม มองไม่เห็น
อืม ตัก ตักอีก เปรี้ยว
เนี่ยบอกให้ทำ เค็มๆไอ้ไม่หมดเยอะ <laughs> ไอ้ไม่เปลืองพริก
กินคำปู นี่มีขายนะเนี่ย ผักกุ่มดองอ่ะ
ไม่มีหรอก ไม่กล้าซื้อกินหรอกถ้าซื้อเขา ดองเอง
อืม
ซื้อเขากินก็ไม่กล้าซื้อหรอก
ไม่เราอะทำขายไง
จะเอาผักกุ่มที่ไหนมาทำ อยู่นี่ไม่เห็นมี
กิโลเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
อืม
อีก5 ปีเนอะเดี๋ยวไปขายอยู่บ้าน
ขายกันยังไงวะ ผักกุ่มดองอ่ะ
มันมีขายคนขายตามเพจไอ้พ่อ
เดี๋ยวมีเหรอ
แต่มันมีแต่ดอกไงหน้านี้ไงก็ไอ้รวมพลคนเกษตรไง
อืม
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวโอ้ก็ไอ้น้องคนนั้นไง ไอ้ที่ว่าคนโคราชที่ว่ามีลูกแฝดแล้วมันตายน่ะ มันโพสไอ้ผักกุ่มดองขายเนี่ยแหละแต่มันมีแต่ดอก
อืม
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ขายไม่ทัน
ส่วนมากเขากินดอกมันเหรอ
อันนี้เขากิน
ดอกไม่เคยกินเลย
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวแล้วนะต้นเห็นไหม 20 ปีแล้วไม่เคยมีดอกเลย
อืม อืม ไม่เราไม่เปิดโอกาสให้เกิดนะ
ใช่
เราตัดมันอย่างเดียว เอายอดมันอย่างเดียวอะ
อืม จืดแน่น่ะ
เค็มเค็ม
<laughs> กินจืดมันเปลืองน้ำพริก ต้องทำแล้วต้องทำไว้กินเองแล้ว
อืมครับ
อร่อย